ห้ามเก้ๆกังๆนะห้ามเก้ๆกังๆคิดเสมอว่ามันไม่อันตรายนะคิดเสมอเลยว่าไม่อันตราย แบบนี้ คิดว่าไม่อันตราย
เข้าเมฆไปแล้ว จับองศาไม่ได้
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปคุกเข่า ตามไว้ก็พอ โอเคนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลายิงเนี่ยสลักเนี่ย พวกผมเนี่ยจะเน้นย้ำมากที่สุดคือสลัก เพราะเวลายิงไปแล้วกระสุนด้านพอกระสุนด้านปุ๊บเนี่ย จะเริ่มทะเลาะกันแล้ว